ครับสวัสดีครับนักเรียน วันนี้รายวิชากายวิภาคเพื่องานออกแบบนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ กระดูกส่วนแขนนะครับ ส่วนแขนกระดูกข้อมือและกระดูกปลายแขนนะครับต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการ ร่างในส่วนของกระดูก ส่วนแขนเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ครูจะเริ่มร่างจากกระดูกสะบักก่อนนะครับ กระดูกสะบักเนี่ยจะเป็นกระดูกที่ เป็นกระดูกแบนนะครับเป็นลักษณะของกระดูกแบน จะอยู่ บริเวณ ด้านหลังนะครับด้านหลังนะติดกับ ในส่วนของกระดูก ไหปลาร้าแล้วก็กระดูกต้นแขนนะครับ อาจจะเป็นลักษณะแบนแบบนี้ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็จะเป็นในส่วนของการร่างโครงสร้างก่อนนะครับ ร่างโครงสร้างให้ถูกต้องก่อน นี่เป็นกระดูก สะบักนะครับ ตรงนี้ อาจจะเป็นลักษณะกระดูกแบนแบบนี้นะครับ ต่อมา ก็จะเป็น เดี๋ยวขออนุญาตเขียนไปด้วยเนาะจะได้รู้ว่ามันชื่ออะไร กระดูกสะบัก นะครับ ศัพท์เฉพาะของมันก็คือสคาปูล่า นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระดูก ไหปลาร้า นะครับ กระดูกไหปลาร้า กระดูกไหปลาร้าตรงนี้มีชื่อว่า คาวิคอลนะครับ คาวิคอล C L A V I C A L อันนี้คือกระดูกส่วน กระดูก ไหปลาร้านะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ กระดูก ต้นแขนนะครับกระดูกต้นแขนซึ่งก็จะ เชื่อมต่อ นะครับ เชื่อมต่อมาจาก กระดูกสะบักอีกทีหนึ่งนะครับ ความสัมพันธ์ของกระดูกต้นแขนเนี่ยจะเป็นกระดูกที่ มีแท่งเดียวแต่ว่าจะใช้รับน้ำหนัก ในการยกของอะไรต่างๆนะครับ หรือการเคลื่อนไหวการ ทำกิจกรรม อะไรต่างๆนะครับต้นแขนก็จะเป็นส่วนที่รับน้ำหนักได้มาก นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ข้อต่อที่จะเชื่อมต่อมาสู่กระดูกปลายแขนอีกทีหนึ่ง กระดูกต้นแขนเนี่ย จะประกอบไปด้วยอยู่3ตอนด้วยกันนะครับก็คือส่วนตอนบนนะอันนี้คือส่วนตอนบน นะตอนกลาง แล้วก็ส่วนตอนล่าง นะครับส่วนตอนล่าง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนตอนของหัวกระดูกนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นข้อต่อที่มันเชื่อมโยงไปหาส่วนของกระดูก ปลายแขนอีกทีหนึ่ง นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกระดูกปลายแขน นะ กระดูกปลายแขน กระดูกปลายแขน ส่วนที่เป็น กระดูกปลายแขนส่วน ท่อนนอกนะครับกระดูกปลายแขนส่วนท่อนนอก ส่วนท่อนนอก นะ หรือที่เราเรียกว่า radius นะครับ อันนี้ก็เป็น กระดูกปลายแขนเนี่ยมันจะมีอยู่สองชิ้นด้วยกันนะ อีกชิ้นหนึ่งก็จะไขว้มาแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกระดูกที่เป็นส่วนข้อศอกนะ อันนี้เขาเรียกว่ากระดูกปลายแขนส่วนใน กระดูกปลายแขนส่วนใน ส่วนในหรือว่ากระดูกปลายแขนที่เป็นข้อศอกนั่นเองนะครับ นะ ปลายแขนที่เป็นข้อศอก เวลาที่เราจับไปเนี่ยมันจะเป็นกระดูกที่แบบนูนๆอยู่ด้านหลังอันนั้นนะครับคือส่วนของกระดูกชิ้นนี้นะครับ มีชื่อ ว่าอูน่า นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกระดูก ข้อมือ กระดูกข้อมือนี่จะเป็นกระดูกที่มีความซับซ้อนนะครับมันจะ ทับซ้อนกันอยู่หลายชิ้นด้วยกันนะบริเวณช่วงนี้ นะ ขอขยับขึ้นไปหน่อย ครับแล้วก็ กระดูกข้อมือเราจะเรียกว่าขอแยกเขียนทางนี้เนาะ กระดูกข้อมือ หรือคาร์ปัล นะครับคาร์ปัล นะ และต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกระดูก ฝ่ามือ นะ กระดูกฝ่ามือเราจะใช้วิธีการเขียนเป็นเส้นแบบนี้มาก่อน นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นะครับแบบนี้ โป้ง นิ้วชี้ นะครับกระดูกฝ่ามือเนี่ยถ้าเราลองสังเกตดูเห็นไหมครับ มันจะมีรอยเว้าเข้าไปแล้วก็มันจะมานูนในส่วนของหัวกระดูกนะครับ ไอ้ตรงนี้แหละมันจะทำให้เกิดพวก รอยนูนต่างๆบริเวณช่วง ข้อนิ้วอะไรต่างๆของเรานะครับ กระดูกฝ่ามือมีชื่อว่า เมทาคาร์ปัลนะครับ ต่อไปกระดูก ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นกระดูก ข้อนิ้วนะครับ ข้อนิ้ว นิ้วโป้งจะมี กระดูกข้อนิ้วน้อยกว่าทุกนิ้วนะครับเพราะว่าจะมีแค่2ข้อนักเรียนลองหงายมือขึ้นมาดูนะครับเราจะเห็นจาก ในข้อที่1ข้อที่2นะครับส่วนอื่นๆก็จะมี3ข้อนะครับ ยกเว้นนิ้วโป้งนิ้วเดียว แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม เราจะสังเกตได้ว่าข้อนิ้วเนี่ยมันจะมีการลดหลั่นกันลงไปนะครับ ข้อที่1ตรงส่วนที่นูนๆอยู่บริเวณช่วงเนี้ยนะครับถ้าเรามองด้านข้าง ที่นูนอยู่ช่วงนี้เนี่ยครับคือข้อต่อตรงช่วงนี้บริเวณช่วงนี้นะครับ แบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่2นะสังเกตว่าเวลาเขียนเนี่ย ครูจะไล่มาทีละข้อนะครับ ข้อนิ้วที่สั้นที่สุดก็คือนิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยนะครับถ้าเราซูมมา เราจะเห็นได้ว่า ลักษณะของกระดูกข้อนิ้วก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ ก็จะมีเนื้อเยื่อตรงนี้ แล้วก็เชื่อมต่อมา เป็นกระดูก ปลายนิ้วอะไรต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของกระดูก ปลายนิ้ว อันนี้ก็คือในส่วนของกายวิภาคของ กระดูกส่วนแขนนะครับที่ วันนี้ครูจะให้นักเรียนได้ปฏิบัติงานกันตรงนี้นะครับ ขออนุญาตสรุปนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกระดูกแบนส่วน ตรงนี้นะครับเราเรียกว่ากระดูกสะบักนะครับ หรือสคาปูล่านะครับกระดูกไหปลาร้านะครับก็จะเชื่อมมาส่วน ด้านบนตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่าคาวิคอลนะครับ กระดูกต้นแขนนะครับกระดูกต้นแขนชื่อว่า humerus นะครับ humerus นะกระดูกต้นแขนก็จะเป็นส่วนที่รับน้ำหนักได้มากที่สุดนะครับรับน้ำหนัก จากการยกจากการแบกหามหรือการยกสิ่งของอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่รับน้ำหนัก นะครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อมาส่วนของ กระดูกปลายแขนนะกระดูกปลายแขน นะครับกระดูกปลายแขนตรงนี้กระดูกปลายแขนก็จะประกอบไปด้วยกระดูกปลายแขน ส่วนนอกนะครับส่วนท่อนนอกชื่อว่า radius นะครับกระดูกปลายแขนส่วนในนะครับ ชื่อว่า กระดูกอุลนานะครับหรือว่าเป็นกระดูกปลายแขนที่เป็นข้อศอกนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกระดูกข้อมือนะครับกระดูกข้อมือก็จะมีความสลับซับซ้อนของข้อต่อของกระดูกที่มันซ้อนกันอยู่นะครับ ชื่อว่า carpal นะครับแล้วก็กระดูกฝ่ามือ metacarpal นะครับ กระดูกข้อนิ้วนะ ดูกข้อนิ้ว มีชื่อว่า phalanx นะครับ phalanx อันนี้คือส่วนประกอบของกระดูกแขนนะครับแล้วก็กระดูกข้อมือต่างๆนั่นเองนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงานให้กับนักเรียนนะครับก็ให้นักเรียนได้ ศึกษาแล้วก็ ลองปฏิบัติตามดูนะครับก็จะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักกายวิภาคเพื่องานออกแบบเพื่อนำไปใช้ในการ เขียนภาพ กายวิภาคของคนในการออกแบบอื่นๆเช่นการออกแบบภาพภูมิสถาปัตย์หรือการเขียนภาพออกแบบตกแต่งภายในนะครับหรือการเขียนภาพคนเหมือนหรือการเขียน character design ต่างๆก็ ต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ กายวิภาคต่างๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนต่อไปนะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติในการเขียนภาพโครงสร้างของกระดูก ชิ้นต่างๆต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ